หลังจากก่อนหน้านี้นุ๊ก สุทธิดาได้มีปัญหากับผู้เช่าบ้านจนถึงกับต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวตัดสินใจจะประกาศขายบ้านหรูหลังดังกล่าวที่มีพื้นที่กว่า สามร้อย กว่าตารางวา สามชั้นนะคะ มี เจ็ด ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ ย่านลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ในราคา หกสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งเจ้าตัวเผยกับทางทีมข่าวว่ายอมรับค่ะว่าเสียดาย แต่ที่ตัดสินใจขายเพราะมองบ้านหลังนี้ทีไรก็รู้สึกเหนื่อย หลังประกาศขายไปเนี่ยมีคนติดต่อมาเยอะมาก แต่ส่วนตัวก็ยังไม่สะดวกให้เข้ามาดูบ้านเพราะอยู่ในช่วงโควิดนะคะ ส่วนคดีความตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการร่างหนังสือไปยื่นต่อศาล ทำใจเอาไว้แล้วว่าในเรื่องของคดีคงจะอีกนานค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นุกค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่นุกคะอ่ะเดี๋ยวถามเรื่องบ้านก่อนเลยแล้วกันเป็นยังไงบ้างคะเห็นประกาศขายแล้ว
ค่ะ ก็เอ่อ จริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายนะคะแต่ว่าพอเอาไปเอามาก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะแต่ก็พูดไปแล้วด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่า ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะ ทุกครั้งที่ไปเห็นบ้านหลังเนี้ยเรารู้สึกเหนื่อยอ่ะแล้วหมดกำลังใจทุกทีเลยอ่ะก็เลยเอ๊ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราจะปล่อยมันไว้เพื่อที่จะแบบว่า มาทำลายแบบ สมองเราที่เราจะออกไปทำมาหากินทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้ประกาศไปมีคนติดต่อมาหรือยังคะพี่นุก
เยอะมาก เยอะมากค่ะแต่ต้องขอโทษตอนนี้ที่ว่าใครอยากจะดูบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือยังไม่สะดวกเพราะว่ามันยังเป็นช่วงโควิดอะค่ะหนูก็ยัง ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวรอให้พ้นจากช่วงเนี้ยไปสักพักหนึ่งก่อนละกันแล้วก็น่าจะไปซ่อมแซมให้มันดีกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอัปเดตคดีนิดนึงค่ะพี่ตอนนี้แบบถึงไหนอะไรยังไงแล้วคะ
ก็ไม่เคลียร์ค่ะไม่ได้เคลียร์กับใครทั้งนั้นเลยก็ไปเคลียร์กันในศาลก็ตอนนี้อยู่ที่ทนายกำลังร่างแล้วก็รอฟ้องค่ะรอยื่นต่อศาลนะคะกำลังร่าง
อืม อืม แบบ
อะไรอยู่
ขอบคุณนะคะพี่นุกค่ะวันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ